ครับสวัสดีครับผมนายสรายุทธ สาลีโพธนะครับครูจากโรงเรียนบ้านหินโคนนะครับ นี้ขออนุญาตมา แนะนำนะครับโปรแกรมหรือว่าคลังนะครับสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับของสพฐเรานั่นเองนะครับหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า obec Content Center นะครับตอนนี้แนะนำให้คุณครูใช้นะครับ Google Chrome นะครับในการใช้งานนะครับ อันดับแรกเข้าไป กันก่อนเลยนะครับ obec Content Center นะครับก็คลิกไปเลย อาจจะอยู่ในบนสุดเลยครับช่องบนสุดเลยนะ เป็นโปรแกรมนะครับในการสร้างสื่อเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับสามารถแทรกภาพเสียงวิดีทัศน์นะครับในส่วนที่ เราอยากเป็นคนเผยแพร่นั่นเองครับแต่ตรงนี้เราจะนะครับมาเข้ามาใช้งานนะครับเพื่อเรียนรู้เฉยๆนะครับนะ อันนี้ในส่วนของเรานะครับให้คุณครูไปที่นะครับเมนู web app นะครับ web app ตรงนี้นะครับ คลิกเลยครับ จากนั้นก็จะเข้ามาหน้าสมัครสมาชิกนะครับ ไปที่คลิกสมัครสมาชิกครับตรงนี้ก็ กรอกอีเมลนะครับชื่อ เดือนปีเกิดนะครับเบอร์โทรรหัสประชาชนต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็คลิกยอมรับนะครับ จากนั้นก็คลิกนะครับสมัครสมาชิกนะครับ เมื่อเราคลิกสมัครสมาชิกเสร็จนะครับ ให้ไปที่เมลนะครับ Gmail เราไปที่ Gmail ที่เราลงทะเบียนไว้เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ถ้าเรามาดูที่กล่องจดหมายครับตรงนี้ บางคนก็อาจจะไม่โชว์ตรงนี้นะครับให้คุณครูครับไปที่เมนูด้านซ้ายนะครับ เข้ามาเพิ่มเติมนะครับจากนั้นก็ เลื่อนลงมาครับไปดูที่คำว่าจดหมายขยะนะครับ คลิกเข้าไปเลย ตรงนี้จะขึ้นต้นหัวข้อนะครับเป็น obec Content Center นะครับ เราก็เข้าไปเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นการยืนยันการลงทะเบียน ตรงนี้ก็จะมีลิงก์ให้พวกเรานะครับคลิกนะครับคลิกที่นี่นะ เพื่อยืนยันว่าเราต้องการเข้าใช้จริงครับจากนั้นให้เราคลิกเลยนะครับ โปรแกรมก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับก็มีลิงก์ตรงกลางอีกทีหนึ่งครับคลิกอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเด้งมาหน้า จากนั้นให้เราเข้าระบบใหม่ครับ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับที่เราสมัครไว้ ถ้าใครไม่สะดวกนะครับในการใช้ เมลนะครับให้คุณครูล็อกอินผ่าน Facebook ได้นะครับ มีสองรูปให้เลือก ที่เข้าระบบเลย ในส่วนที่หนึ่งนะครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับในการเข้า ใช้งานระบบนะครับ สังเกตตรงนี้ครับจะมีคำว่าสวัสดีนะครับแล้วก็ตามด้วย user ที่เราสมัครไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่าถึงนะครับแต่ละเมนูนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่1กันเลยนะครับคุณครูครับ อาจจะเป็นในส่วนของหนังสือนะครับ หนังสือก็จะเป็นเนื้อหาประเภทไฟล์ PDF หรือว่าเป็น e-book นะครับ ไฟล์สำเร็จรูปนะครับ ครูมาคลิกที่คำว่าตัวกรองนะครับ แล้วก็เลือกนะครับหมวดหมู่ที่เราต้องการค้นหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือกระดับชั้นนะครับสาระการเรียนรู้ สำนักพิมพ์ทศนิยมเดลอี้พวกนี้ก็ แล้วแต่นะครับลองไล่คลิกดูนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่ไปกว้างๆแล้วกันนะครับใส่ไปกว้างๆแล้วกันเป็นชั้นป .6 นะครับคลิกยืนยัน หนังสือก็จะขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เราก็ไปเลือกดูนะครับว่าส่วนไหนที่ เข้ากับบทเรียนนะครับหรือว่าตรงไหนที่เราจะพอจะนำไปพัฒนาได้นะครับ ผมจะขอดูเนื้อหานี้แล้วกันนะครับสู้โควิด ไปด้วยกันนะครับ ตัวนี้สามารถอ่านได้เลยนะครับอ่านเล่มนี้คลิกเข้าไปเลย หนังสือก็จะมานะครับมาแล้วตัวนี้จะเป็นสังเกตนะครับที่เมาส์จะเป็นเครื่องหมายซูมนะครับถ้าเราคลิกมันก็จะเป็นการซูม เปิดหนังสือครับทีละหน้าเลย จะเป็นรูปแบบของ e-book นะครับหรือว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ครับแล้วก็คลิก เปิดไปเรื่อยได้เลยนะหรือว่าจะคลิกข้างบนก็ได้นะครับ ทีละแผ่น ตรงนี้ถ้าคุณครูสนใจนะครับสามารถคลิกโหลดไว้ได้เลยนะครับตรงนี้จะมีเครื่องหมายนะครับ โหลดนะครับ ไปดูในส่วนต่อไปเลยนะครับ เป็นประเภทคลังของวิดีโอนะครับ ในส่วนของวิดีโอครับ คุณครูก็คลิกนะครับที่คำว่าตัวกรองนะครับ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะครับผมเลือกเป็นป .6 แล้วกันอย่างอื่นก็ เอาแบบกว้างๆนะครับเพื่อจะได้หนังสือเยอะๆนะฮะ สังเกตด้านล่างนะครับตรงนี้ แสดงจำนวนหน้านะครับทั้งหมด47หน้านะครับตรงนี้ ไปที่หน้า47ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาเซียนนะครับลองคลิกเข้าไปสักหัวข้อแล้วกันนะครับ สามารถดูออนไลน์ได้นะครับตรงนี้แล้วก็คลิกเลย เนื้อหาขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับจะมีปุ่มนะครับดาวน์โหลดนะครับสามารถโหลดไปได้นะครับ ส่วนต่อไปครับเป็นเมนูรูปภาพนะครับ ประเภทเนื้อหาที่เป็นรูปภาพ จัดแต่งห้องเรียนก็ได้นะครับตรงนี้เยอะเลยทีเดียวนะ ลักษณะการใช้งานคล้ายกันนะครับ ตัวนี้สามารถโหลดมาได้เลยนะครับเราก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดเป็นรูปภาพนะครับ ในส่วนของประเภทเสียงนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆคำบรรยายนะครับ หรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นสุนทรพจน์สั้นๆนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชัน ลองคลิก เลือกแบบยอดนิยมครับอันไหนยอดนิยม อันนี้ไม่สามารถโหลดได้นะครับ สนับสนุนนะครับเฉพาะ ที่เป็น Android นะครับ คลังข้อสอบตัวนี้ยังไม่มีเนื้อหาครับยังไม่มีใครนำมาเผยแพร่นะครับก็ข้ามไปเลยแล้วกัน ในส่วนสำคัญนะครับที่แนะนำตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของที่เป็นเทมเพลตนะครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับบทเรียนนะครับ หรือว่าเป็นแบบฝึกหัด แล้วผมขอเข้าไปตรงนี้แล้วกันน่าสนใจครับ แบบฝึกหัดเรื่องสระนะครับ ดาวน์โหลดครับคลิกดาวน์โหลดครับ รูปแบบจะเป็นไฟล์ของ PDF นะครับ ตรงนี้ เราก็เลือกดูนะครับ ตรงไหนที่สามารถประยุกต์ใช้กับ ช่วงชั้นนะครับ หรือว่าชั้นที่เราสอนอยู่นะครับ ก็ คลิกโหลดเลยนะครับ ด้านบน ลูกศรลงนะครับ ตรงนี้ ก็เลือกบันทึกนะครับ ตรงนี้น่าจะเหมาะกับคุณครูนะครับ แนะนำเลย แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นส่วนของแฟลชนะครับ ขอคลิกที่ยอดนิยมแล้วกัน ไปดูที่คำว่า ดูออนไลน์ ถ้าเราเปิดดูแล้วมันเล่นไม่ได้แสดงว่าเครื่องเราไม่มีโปรแกรมรองรับนะครับ ต้องโหลดเพิ่มนะครับ เรียกว่าเป็นโปรแกรมแฟลชนั่นเองนะครับ การใช้งานคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนคู่มือนะครับในการใช้งานครับเดี๋ยวผมแนบ ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ ผมนะครับคุณครูสรายุทธ สาลีโภชน์ครับจากโรงเรียนหินฝนก็ ขออนุญาตเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ